สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ อ่า โปรโมชั่นมีนะก็ไม่แน่ใจว่าจะลงวันไหน แต่เอาเป็นว่า ทักมาถาม ค่าครูกันก่อนเนาะ และอย่าลืมระบุด้วยว่ามีโปรโมชั่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับด้วย เพราะว่าจะได้ลดให้สำหรับคนที่ถาม ใครไม่ถามไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องถามโปรโมชั่นด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยเพราะว่าผมยังไม่แน่ใจว่าจะลงวันไหนเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็ถามมาไม่กลัวไม่ไม่กลัวการลดราคาครับ มาดูเถอะลดให้ได้นะครับ แต่ขอให้พูดด้วยว่าลดราคาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังมีลดราคาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ พูดอย่างนี้พิมพ์มานะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีนะครับ จากราศีเมษภพวินาศเข้าสู่ราศีพฤษภภพตนุ หรือเรียกว่า กุมราศีเกิดกุมลัคนากำเนิดพฤหัสนะพฤหัสกุมราศีเกิดกุมลัคนากำเนิด ในรอบหนึ่งปีคำว่ารอบหนึ่งปีหมายถึงเขาย้ายจาก ราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยวันที่สิบเก้าเมษายนปีหกหกที่ผ่านมา ยาวจนมาถึงวันที่สามสิบเมษายนสองพันยี่สิบสี่เนี่ยก็คือพูดง่ายว่าหนึ่งปีเต็ม แล้วก็จะย้ายจากสามสิบเมษายนเข้าสู่พฤษภเนี่ยยาวจนไปถึงเมษายนปีสองพันยี่สิบห้าเนาะก็คือปีหน้านะครับหนึ่งปีเต็มเช่นเดียวกันโดยประมาณครับ อ่า เราก็เลยพูดว่าในรอบหนึ่งปีนะครับในวันที่สามสิบเมษายนสองพันยี่สิบสี่เป็นตัวย้ายในรอบนี้ครับทีนี้เรามาดูกันเลยเนาะอันนี้คือคศนะสองสี่เนี่ยนะครับเรามาดูเลยสำหรับคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภจุดกำเนิดอยู่ตรงนี้ครับ ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกัน ทีนี้ อันดับอื่นต้องจุดพลุฉลองครับสำหรับคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภมาแล้วครับ ตัวช่วยอย่างดีมาแล้วครับแต่เหลือเวลาอีกสองเดือนเต็มอันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าเราพยากรณ์ก่อนเพื่อให้ทราบ และเตรียมตัวล่วงหน้านะครับแต่จะมีสอง อี พี ต้องบอกไปก่อน อี พี นี้เป็น อี พี แรกครับจะเราจะมาเน้นที่ดาวพฤหัสบดีดวงเดียวตามที่เราเห็นนี้นะครับแล้วก็ อธิบายค่อนข้างลึกนิดหนึ่งแต่คลิปหน้า อี พี ที่สองจะเป็นการพยากรณ์ดาวสัมพันธ์หมายความว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปเจอดาวดวงไหนบ้างมันจะหมายถึงอะไรบ้าง คลิปหน้าจะเป็นการพยากรณ์เน้นๆแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องฟังเพราะมันทับคุณจะได้รู้ว่าดีดียังไงฟังดีๆเนาะอ่ะหรือจะมีข้อเสียไหมเรามาฟังกันนะครับในคลิปนี้นั่นเองเพราะผมอาจจะไม่ได้อธิบายลึกในจุดนี้ในครั้งหน้านะครับ ดังนั้นจึงต้องฟังสองคลิปอย่างที่บอกไปนะครับสิ่งดีๆเนี่ยฟังเยอะๆนะครับชอบไม่ใช่หรอชอบกันเนาะอ่านะครับหลายคนเนี่ยชอบฟังแต่ดีๆเมื่อไหร่จะดีเมื่อไหร่ไม่ดีอีกแล้วอย่างเงี้ยครับอ่ะดีละฟังดีๆฟังเยอะๆกันแล้วกันเนาะโอเค แต่ผมไม่อยากคาดหวังมากอะครับเพราะว่าเป็นคนที่ ไม่ค่อยเป็นคนสมหวังอะดังนั้นก็เลยไม่อยากคาดหวังมากเพราะผมเกิดราศีพฤษภเช่นเดียวกันกับคุณแต่ไม่ได้เกิดลัคนาพฤษภครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะอ่ะออกตัวไว้ก่อนทีนี้เรามาดูกันครับ อ่าอันดับแรกนะครับเรามาทำความเข้าใจกับดาวพฤหัสก่อนพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงอ่าเน้นย้ำเลยไปที่ดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งผู้ใหญ่ นะครับหมายถึงผู้ใหญ่หมายถึงอะไรหมายผู้ใหญ่หมายถึงเจ้านายก็ได้หมายถึงหัวหน้าก็ได้หมายถึง ผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้ก็คือหมายถึงญาติพี่น้องเราทั้งหมดรวมถึงพ่อแม่นะครับแล้วก็หมายถึงผู้มีพระคุณทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเป็น เอ่ออะไรดีล่ะ ประมาณนี้ใครก็ได้ที่มีบุญคุณกับเราทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าผู้ใหญ่นะครับเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาจีนเรียกว่าดาวไทสวยนะครับก็คือดาวผู้ใหญ่นั่นเอง แต่เมื่อทับปีมะโรงเนี่ยเขาเรียกว่าล่วงเกินผู้ใหญ่นะครับปีมะโรงเขาจะล่วงเกินผู้ใหญ่ ปีหน้าเป็นปีมะเส็ง ก็หมายถึงพฤหัสเนี่ยโดนทับปีหน้าของของนักษัตริย์มะเส็งในนั้นเนี่ยคนปีมะเส็งคือคนที่อนุมานได้ว่ามีพฤหัสที่ราศีพฤษภเขาเรียกว่ามันจะทับที่เดิมแต่มันจะทับก่อนกำหนดนะครับก็คือ เนี่ยสามสิบเมษายนทับแล้วแต่ว่าปีมะเส็งยังมาไม่ถึงนะครับเพิ่งเข้าปีมะโรงเองพระฤหัสบดีเนี่ยเขาโคจรไวตั้งแต่ปีขานแล้วครับ คือปีขานปุ๊บก็เดินหน้าอย่างเดียวเลยไม่มีถอยหลังนะครับแต่เดี๋ยวเขาจะถอยหลังแล้วอีกไม่นานแบบปีสองปีนี้เดี๋ยวเขาจะถอยหลังแล้วนะครับเป็นเรื่องปกติแล้วตอนนี้มันผิดปกติครับพฤหัสเนี่ย ปีขานปุ๊บ แล้วดาวพฤหัสเข้าเถาะแล้วอะ พอปีเถาะปุ๊บอ่ะเข้ามะโรงละเหมือนปีเนี้ยมะโรงก็เข้าปามะเสงละอย่างเงี้ยครับมันคือไปล่วงหน้าหนึ่งปีแหละเออนะครับดังนั้นเด็กที่เกิดมาจะค่อนข้างสับสนนิดนึงเพราะดาวพฤหัสบดีไม่ได้อยู่ในตำแหน่งปีของเขาอะนะครับอ่ะอันนี้คือไม่รู้เรื่องไม่ต้องเป็นไม่เป็นไรก็ข้ามไปทีนี้เรามาฟังจุดนี้กัน ทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันหมายถึงคุณธรรมจริยธรรมหมายถึงกฎหมายกฎระเบียบนะครับเพราะมาจากเรือนสุภาของราศีธนูในดวงเมืองกับดวงโลกนะครับดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่าพระหัสทับตัวเนี่ยไปทำบุญกันเยอะๆคำว่าทำบุญเยอะๆหมายความว่าฟังฟังดีๆเรื่องบุญเรื่องกรรมมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดโดยเฉพาะคนไทย คือ มโนกันแปดแสนนะครับตามจริงไม่ใช่ ทำความเข้าใจอย่างนี้ครับ บุญเนี่ยคือสิ่งที่จัดการไม่ได้อันดับแรกบุญคือทิพย์ ถ้าไม่งั้นเราคงเห็นตัวบุญนะเนาะว่าบุญมันมีมากแค่ไหนเอ้ยเธอเธอมีบุญมากแค่ไหนไม่มีใครรู้ครับดังนั้นเนี่ยบุญคือทิพย์อันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนเราจัดการบุญไม่ได้ครับเพราะบุญคือทิพย์แต่มนุษย์คือกายหยาบแต่มนุษย์ดีอย่างหนึ่งคือทำบุญได้แม้กระทั่งเทวดาเนี่ยยังต้องมาทำบุญกับเขาเรียกว่าอนุโมทนาบุญกับคนโอเคไหมคือเทวดาคนไหนที่บุญกำลังจะหมดนะครับต้องรีบเร่งทำบุญเหมือนคนนี้แหละครับก็จะต้องมาอนุโมทนาบุญกับคนบางทีก็อาจจะให้โชคคนเพื่อ อ่าให้เราทำบุญไปให้หรือได้บุญตรงนั้นก็กลายเป็นว่าก็จะได้บุญแต่ก็แต่แต่ส่วนมากอาจจะจะบันดาลโชคได้เล็กๆน้อยๆเราไม่สามารถ จำไว้นะครับบุญเนี่ยต้องมีก่อนอันดับแรก บุญถ้าคุณไม่มีคุณไม่มีวันไปไม่มีสิทธิ์ไปร้องขอบุญ อ่าความสำเร็จจากใครหรือไม่มีสิทธิ์ไปร้องเรียกจะเอานู่นจะเอานี่จากใครคุณไปขอขอไปเถอะขอทั่วประเทศไทยคุณก็ไม่สมหวังถ้าคุณไม่มีบุญจำเอาไว้อันนี้ต้องเข้าใจก่อนอันดับแรกว่าบุญสำคัญคุณคือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและผมจะบอกให้ให้ให้เราเข้าใจอย่างถูกต้องว่าบุญคือทิพย์ การทำบุญไม่ใช่ว่าทำปุ๊บจะได้ปรับไม่มีทางบอกไว้ก่อน ยกเว้นมันจะมีบุญประเภทหนึ่งที่เป็นบุญที่เขาเรียกว่าจะได้ทันตาเห็นนะครับมันจะมีบุญประเภทเดียวเท่านั้นที่ทำแล้วจะได้บุญทันตาเห็นนะครับก็คือทำปุ๊บไม่นานน่ะได้เลยแต่ว่านอกนั้นคือรอครับเพราะว่าเราจัดสรรบุญเองไม่ได้เรามีสิทธิ์หน้าที่ทำอย่างเดียวนะครับเราไม่มีสิทธิ์จัดการแต่เทพเนี่ยสามารถจัดการให้เราได้เพราะเขาเป็นทิพย์เหมือนกันแต่เขาไม่มีสิทธิ์บุญในตรงนั้นของเรานะครับยกเว้นเราจะถวายบุญนั้นให้ คุณเคยได้อยู่ได้ดูหนังอินเดียกันไหม อย่างเช่นมีคนนึงนั่งสมาธิเป็นโยคีเงี้ยครับ ทำตัวเป็นรูป เขาเรียกยกมือไหว้แล้วเอาขายกขึ้นอย่างเงี้ยครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรยกยก ยกใส่ตรงเข่าอะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆกับโยคะครับอ่าโยคะก็คือ อินเดียนั่นแหละอ่าก็คือการโยกของดวงดาวก็ใช่หมายถึงการ อ่าทำโยคะด้วยอีกอย่างหนึ่ง ก็คือทำท่าโยคะนั่นแหละครับแล้วก็ อ่าท่องนะครับแล้วก็ อ่าอย่างนมัสวายะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ โอมสีคเนชานามหะอย่างเงี้ยครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะมีคำสวดเนาะคำว่านามหะก็คือสาธุนั่นนะครับอ่าก็คือลงท้ายว่านามหะนะครับหรือ อ่านมัสวายะนามหะอย่างเงี้ยครับก็คือพูดง่ายๆว่าก็คือพระศิวะเจ้าก็คือเอ่ยพระนามแล้วก็มีคำว่านามหะก็คือการ อ่าสาธุอะไรประมาณเนี้ยทุกครั้งนะครับแล้วก็ บ่นพึมพำไปเรื่อยเหมือนคล้ายๆฤาษีอ่ะไปเรื่อยๆครับไปจนเป็นปีเป็นชาตินะครับจนกว่าท่านเนี่ยจะพอใจพอท่านพอใจท่านก็จะให้พร เห็นไหมครับก็คือหมายถึงว่า เราต้องทำบุญ แล้วเทพถึงจะประทานพรให้ เห็นไหมเราจะเห็นชัดถ้าเป็นอินเดียแต่ถ้าเป็นพุทธเราจะงงเราจะไม่เข้าใจอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีอยู่จริงมันมันงงอะครับเข้าใจปะเราไม่เข้าใจแต่ถ้าเป็นเทพทางฮินดูเราจะเข้าใจว่าอ๋อบุญมันได้จากการภาคเพียรทำนะไม่ได้หมายถึงมาง่ายๆอ่าพอภาคเพียรทำด้วยความเหนื่อยยากนะครับไม่ใช่ด้วยความง่ายๆเลยและบุญนั้นมันได้มาจากความตั้งใจทำนะครับพอตั้งใจทำเสร็จปุ๊บขอร้องเทพเทพก็ให้พรเราเห็นไหมครับเนี่ยมันคือกระบวนการที่ถูกต้องที่เราต้องเข้าใจนะพุทธเนี่ยคนพุทธเอ๋ยเข้าใจได้แล้วว่ามันคือแบบนี้นะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นแต่มันเป็นบุญแค่เล็กๆน้อยๆแต่อันนี้คือไปผูกกับเทพเลยทำให้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราอาจจะต้องเข้าใจนิดนึงว่าบุญของอินเดียกับบุญของไทยทำมันต่างกันเราทำเล็กๆน้อยๆก็คือบุญละแต่ว่าอันนั้นต้องไปลำบากภาคเพียรขนาดนั้นแต่ให้รู้ไงว่าบุญไม่ได้มาง่ายๆให้เรารู้ว่าความภาคเพียรคือการทำบุญเพื่ออุทิศบุญนั้นน่ะคือหมายถึงมันความยิ่งใหญ่อะครับพูดง่ายๆอ่ะก็จะได้บุญตามที่ขอพระหรือพระพุทธเจ้าไม่ใช่ อ่าพระที่เราขอเอ่ยชื่อท่านหรือไปขอตรงข้างหน้านะครับเราไปขอใครก็แล้วแต่เนาะก็คือตามองค์นั่นแหละแล้วก็เทพฮินดูก็เหมือนกันท่านก็จะให้พรก็คือจะได้บุญตามนั้นที่เราขอเห็นไหมครับอ่ะให้รู้ตามเขาเรียกว่าอะไร รูปแบบแบบนี้ให้เราเข้าใจเห็นภาพกันเนาะอ่ะทีหลังเนี่ยทำบุญเนี่ยให้เข้าใจตามนี้นะครับว่า มันได้จากความภาคเพียรนะครับที่ดาวพฤหัสทับตัวเนี่ยทำบุญมากๆแต่ทำแบบไม่เดือดร้อนคือการทำแบบนั้นอาจจะดูเดือดร้อนนะอย่างอินเดียเนี่ยคือจะต้องแบบทำตัวโยคะอย่างเงี้ยตลอดเวลาเพื่อให้ได้อันนั้นมันคือความอดทนมันมันก็คือบุญชนิดหนึ่งแต่มันคือความตั้งใจมันไม่ใช่เป็นความเดือดร้อนนะครับแต่มันคือความตั้งใจที่จะทำ อ่าเพราะท่านไม่ได้กำหนดไงท่านแค่บอกว่าฉันต้องการญาณเธอเอาญาณมาให้ฉันญาณสมาธิอะครับเธอเอาญาณมาให้ฉันฉันก็ให้บุญเธอไป ให้สิ่งที่คุณอยากได้ตอบแทนไปอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคล้ายๆกันเนาะแต่ให้ดูรูปแบบว่าเนี่ยมันได้มาด้วยความพยายามนะบุญเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าคิดว่ามันได้ง่ายบุญเนี่ยไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะขอกันได้ง่ายๆด้วยนะครับเทพไม่มีเทพองค์ไหนให้บุญเราฟรีครับไม่มี เพราะว่าท่านเองก็ต้องเสวยผลบุญดังนั้นเนี่ยท่านมีแต่จะมาอนุโมกับเราหรือพูดง่ายๆว่าเหมือนมาขอเรานั่นแหละครับประมาณนั้นขออนุโมด้วยนะอย่างเงี้ยครับอนุโมทนาบุญน่ะนั่นแหละประมาณนั้นอันนี้ต้องเข้าใจด้วยอ่ะทีนี้พอพระฤหัสบดีทับลัคมันดีไปแปดแสนแหละ มันดีทุกอย่างดีตั้งแต่ความคิดการทำการตัดสินใจผู้ใหญ่มองเห็นตัวเราผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู อ่ะเนี่ยเขาเรียกว่าพฤหัสทับลัคเหมือนกับ เกณฑ์นิรันตรายได้เลยนะเหมือนกับว่าคือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไปที่ไหนใครก็ช่วย มีเรื่องเดือดร้อนไม่ใช่ว่าไม่มีเรื่องเสียนะครับเพราะในดวงชะตาของมนุษย์เราอะบางคนมีเรื่องเสียมีบางคนมีเรื่องดีใครเกิดราศีพฤษภเตรียมตัวเฮ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่งแต่ต้องไม่มีดาวร้ายอยู่นะครับ อ่าแต่ผมยังมีมฤตยูเร็งนะ ก็เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวอาทิตย์นะครับแต่ไม่เป็นคู่ศัตรูกับดาวพฤหัสและอย่างหนึ่งมฤตยูยังอยู่ในราศีพฤษภด้วยแต่พฤหัสกับมฤตยูไม่ได้ผิดใจกันเพราะเขาเป็นคู่ครูวิเศษเขาเรียกว่า เออบางคนอาจจะงงว่าดาวพฤหัสบดีกับดาวมฤตยูเป็นคู่ครูวิเศษหมายถึงอะไรมันหมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้บุกบานนะครับก็คือ เป็นครู ก็คือครูนั่นแหละครับครูก็คือครูหมายความว่า เป็นผู้ที่มีความรู้ปฏิประสาทวิชานะครับ หมายถึงเราต้องเรียนรู้เพิ่มเราต้องเป็นครูบาอาจารย์ให้ให้ให้มีครูสอนตัวเองอ่ะเข้าใจไหมครับเขาเรียกว่ามีจิตสำนึกนั่นแหละพูดง่ายๆ เราต้องมีจิตสำนึกให้มากขึ้นทำตัวเป็นผู้ใหญ่ทำตัวเป็น คนมีความรู้นะครับ ทำตัวมีการศึกษา คือหมายถึงเรียนไปเอามาใช้ด้วยทำตัวให้เป็นคนมีการศึกษาไม่ได้ด่าใครทั้งนั้นนะอันนี้อันนี้ต้องเข้าใจก่อนคือเราพูดตามพฤหัสที่หมายถึงครูพูดตามพฤหัสที่หมายถึงความรู้โอเคนะในเมื่อความรู้มาทับตัวก็หมายถึงว่าทำตัวให้สมกับมีความรู้นะครับหรือความรู้ที่เรียนไปเอามาใช้ครับแล้วมันจะปังเข้าใจไหมครับอ่ะเราพูดตามนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดเหน็บแนมใครนะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ อ่ะ บางคนอาจจะได้เรียนต่อบางคนอาจจะได้จบปริญญาขั้นสูงนะครับอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ทีนี้จุดอีกจุดหนึ่งดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนอะไรบ้างลาภะกับมรณะ คือมีมาจากดีหนึ่งเสียหนึ่งเป็นทุกขลาภครับสำหรับคนพฤษภพฤหัสเนี่ย แต่ก็ดีอย่าคิดมากลาภะตนุเชียวนะก็หมายถึงมีเสน่ห์หมายถึงออร่าจะเกิดบนใบหน้านะครับในช่วงพฤหัสย้ายทับมาใครที่ หน้าหมองคล้ำก็จะดีขึ้นไม่ได้หมายถึงเกี่ยวกับสิวฝ้ารอยริ้วอะไรไม่เกี่ยวครับมันหมายถึงว่า มองไปมีสง่าราศีโอเคนะ พระพฤหัสบดีเนี่ยมีดาวจันทร์เป็นบริวารเยอะที่สุดครับดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงความสุขสว่างมันหมายถึงความ เจริญรุ่งเรืองพูดง่ายๆในชีวิตของมนุษย์มันต้องแปลนะครับทีนี้มรณะมาสู่เรือนตนุเนี่ยก็อย่าตกใจเพราะเราได้ตนุอริอยู่แล้วรหัสกรรมตนุอริคืออะไรครับ ยึดมั่นใน ความคิดของตนมากเกินไปเลยอาจเกิดปัญหาขึ้นได้ในบางครั้งเขาเรียกว่าทำให้ตัวเองมีปัญหาเองจากความยึดติดความยึดมั่นการไม่เปลี่ยนแปลงทำให้เกิดปัญหาได้อันนี้คือรหัสกรรมทีนี้เมื่อเอามรณะมาทับตัวอีกหนึ่งดวงมันแปลว่าปล่อยวางซะนะครับมรณะเนี่ยมันหมายถึงการละทิ้งหมายถึงการปล่อยวางนะครับแต่ถ้าจะปล่อยวางได้จริงๆมันต้องมีภพวินาศด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะพฤหัสบดีเข้าเรือนวินาศมาก่อนไงหมายถึงเข้าทางธรรมสิหรือเข้าใจในศาสตร์ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เข้าใจเรื่องบุญเข้าใจเรื่องการตัดกิเลสเข้าใจเรื่องกรรมเราก็จะเป็นคนที่มีความสุขอย่างสมบูรณ์แท้เห็นหรือยังครับดูไหมว่าทำไมมันเข้าเรือน วินาศก่อนแล้วค่อยมาเรือนตนุเพราะมันเป็นจุดจบแล้วมาเริ่มต้นใหม่มันจะเหมือนกับเอ้ามันเป็นห่วงโซ่เข้าใจแต่ถ้าว่าทำไมมันไม่ใช่กระดุมพระแล้วมาตนุแล้วเข้าไปเข้าวินาศแต่มันเข้าวินาศก่อนแล้วมาตนุมันหมายถึงกำลังจะจบสิ้นจาก จากคือก็ได้ตัดกิเลสนะครับก็จะปะแล้วพอมันมาทับตัวปุ๊บกิเลสมาอีกละแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปถึงเรือนวินาศตัดกิเลสซะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ แล้วก็เริ่มแล้วก็เริ่มเริ่มยึดกิเลสใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่า ทุกคนเกิดมามัน มันก็เจอ สิ่งบางสิ่งบางอย่างแล้วมันต้องคว้าเอาไว้เพื่อยึดตัวยึดตนยึดพุทธศาสนาเนี่ยเป็นสรณะ แต่เมื่อถึงชีวิตอันสุดท้ายของวาระสุดท้ายของชีวิตของมนุษย์ทุกคนก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยคำว่าตายเนี่ยก็คือการละทิ้งก็หมายถึงว่าก่อนที่คุณจะไปจากโลกนี้คุณทิ้งทุกอย่างไว้ที่นี่แล้วคุณไปแต่ดวงจิตอันบริสุทธิ์นะครับแล้วคุณจะไปอยู่สู่ภพภูมิที่ดีอันนี้คือบอกล่วงหน้าไม่ได้หมายถึงการแช่งนะครับเป็นการบอกถึงเขาได้บอกไปสู่สิ่งดีๆในสิ่งที่บางคนอาจจะยังคิดไม่ได้แต่ให้บอกไว้ว่าประมาณนี้ว่าการตัดกิเลสเพื่อไปสู่สิ่งดีขึ้นกว่าเดิมทุกๆครั้งอันนี้ก็หมายถึงเปรียบเทียบให้ฟังนะครับไม่เป็นการแช่งใครแต่อย่างใดอันนี้ต้องเข้าใจด้วยเพราะเราไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับเพราะผมก็เกิดราศีพฤษภผมไม่แช่งตัวเองหรอกนะครับ อ่ะอะไรประมาณนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามใน อี พี หน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอีกนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ